อบจ.พิดโลกมาแล้วจ้า
อบจ.พิษณุโลกมาแล้วจ้า มาปฏิบัติหน้าที่นายกอบจ.พิษณุโลกวันแรกเลยจ้า ก็จะใครที่ไหนละจ้านายมนชัยวิวัฒนาถที่ได้รับคะแนนเสียงเลือกตั้งจากชาวจังหวัดพิษณุโลกเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมา และกกต.ได้รับรองผลการเลือกตั้งเรียบร้อย ตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม 2564 ยังไงล่ะจ๊ะ เริ่มเช้าทำงานวันแรกก็ต้องเอาฤกษ์เอาชัยกันสักหน่อย หลังได้สักการะขอพรสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้ว ก็มาที่สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก เพื่อแถลงนโยบายในการบริหารงานให้สมาชิกสภาอบจ.ได้รับทราบกันสักหน่อยจ้า
กระผมจึงขอแถลงนโยบาย ในการบริหารงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก เพื่อให้สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก ได้รับทราบถึงนโยบาย เจตนารมณ์ และความมุ่งมั่นของกระผมที่จะสร้างความเจริญก้าวหน้า ในการพัฒนาที่ยั่งยืนแก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลกอย่างทั่วถึง
โดยสรุปก็คือว่าการบริหารงานสมัยนี้จะเป็นการสานงานต่อก่องานใหม่ จะทำงานตามหลักยุทธศาสตร์ของอบจ.พิษณุโลก 8 ด้านดังต่อไปนี้จ้า ด้านการบริหารจัดการที่ดีและเสริมสร้างเครือข่ายทุกภาคส่วน ด้านการศึกษา ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านการพัฒนาอาชีพและเพิ่มรายได้ด้านการท่องเที่ยวและบริการต่างๆ ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านการคมนาคมขนส่งและผังเมือง ด้านโครงสร้างพื้นฐาน และสาธารณูปโภคสาธารณูปการ เรียกว่าครอบคลุมทุกมิติเลยละจ้า ใครที่สนใจคำแถลงนโยบายของท่านนายกมนชัยแบบเต็มๆ ก็สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของอบจ.พิษณุโลก www.ppao.go.th ได้เลยจ้า
อบจ.พิดโลกมาแล้วจ้า